หากย้อนเวลาได้ หลายคนคงอยากย้อนกลับไปในช่วงวัยเรียน อาจจะเพราะอยากกลับไปเจอเพื่อนเก่าๆ หรือคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอนอบรมมาเฉกเช่นเดียวกับสาวสวยรวยอารมณ์ขันคนนี้ ชมพู่ หรือธัณย์สิตา สุวัชราธนากิจ นักแสดงจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด ที่ในวันนี้เธอตั้งใจอยากจะกลับไปใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียน ประภัสสรวิทยา จังหวัดชลบุรี และโรงเรียนเทคโนโลยีชลบุรีอีกสักครั้ง เพื่อที่จะได้พบกับคุณครูผู้จุดประกายความสามารถในตัวเธอ ทั้งในเรื่องของการร้องเพลงและการเต้น จนทำให้เธอได้ก้าวมาสู่วงการบันเทิง และมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ ชมพู่ธัณย์สิตาสุวัชราธนากิจหรือว่าชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนสมัยเด็กๆนะคะ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 เนี่ยชมพู่เรียนที่โรงเรียนประภัสสรวิทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็ต่อปวช ปวส ที่โรงเรียนเทคโนโลยีชลบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องอยู่ติดกันเลย เรียนจนจบปริญญาตรีที่ศูนย์ย่อยของราชภัฏสวนดุสิตที่เดียวกันเลยค่ะถ้าพูดถึงสมัยเรียนนะ ตอนม.1 ถึงม.3 ชมพู่นี่เป็นคนบ้ากิจกรรมมาก เป็นดีเจตอนเช้าๆ นำสวดมนต์หน้าเสาธง นำเต้นแอโรบิก ประกวดร้องเพลง นำการแสดงต่างๆ เรียกว่ามีอะไรที่เป็นกิจกรรมอะชมพู่ทำหมดเลย แล้ววันนี้นะคะชมพู่ก็ได้มีโอกาสกลับมาบ้านที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งจะบอกว่าโอ้โหนานๆจะได้กลับมาบ้านสักทีหนึ่งและยิ่งโรงเรียนเนี่ยไม่ได้กลับมานานมาก ก็เลยอยากจะกลับไปที่โรงเรียนประภัสสรวิทยาที่เคยเรียนสมัยม.1 ถึงม.3 นะคะ จะไปหาอาจารย์กุลนิตค่ะ แล้วก็อยากจะไปออกกำลังกายหน้าเสาธงให้น้องๆเต้นตามเราหนึ่งความฝัน ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้จะทำให้หมดเลย
หลังจากที่เธอเตรียมพร้อมที่จะกลับไปพบครูที่รักและผูกพัน การเดินทางก็เริ่มขึ้น ซึ่งครั้งนี้เธอตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะเธอไม่ได้กลับไปที่โรงเรียนนานแล้ว
ไม่ได้กลับไปโรงเรียนนานมากแล้วเหมือนกัน แล้วก็จะได้กลับไปเจออาจารย์หลาย ๆ คนที่คิดถึงนะ เพราะว่าด้วยความที่ชมพู่เป็นเด็กกิจกรรม ก็จะแบบว่าสนิทกับอาจารย์เยอะ แล้วก็จะจำอาจารย์หลาย ๆ คนได้ ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านเก่า ๆ ที่เคยรู้จักจะอยู่ครบหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปหาอาจารย์กัน ตอนนี้นะคะได้เวลาเต้นแอโรบิกเป็นประจำค่ะกิจกรรมของโรงเรียนประภัสสรวิทยาตอนเช้านะคะแล้วก็มีอาจารย์กุลนิษฐ์ศิลป์อุดมค่ะที่เป็นอาจารย์สอนเต้นแอโรบิกสมัยชมพู่เรียนอยู่เนี่ย คงจะนำเต้นอยู่ด้วยค่ะเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์อาจารย์ดีกว่าไปกันเลยค่ะ
ในช่วงที่เธอเรียนอยู่นั้น เธอและเพื่อนๆ จะได้รับมอบหมายจากครูให้นำนักเรียนทุกคนเต้นแอโรบิกเพื่อออกกำลังกาย ดังนั้นในวันนี้เธอจึงอยากกลับไปทำหน้าที่เช่นในอดีต พร้อมกลับไปเซอร์ไพรส์ครูกุลนิษฐ์สินอุดม ครูสอนสุขศึกษาและพละศึกษา ผู้จุดประกายความสามารถในการแสดงและการเต้นให้แก่เธอ
นั่นเลย อาจารย์สวัสดีค่ะ อุ้ยอาจารย์ร้องไห้ อาจารย์
จ๋า
หนูอยาก
อยากขึ้น
ย้อนเขาเรียกว่าระลึกถึงอดีตอะหนูอยากขึ้นไปเต้นกับน้องเขาได้ไหมอะ
ได้เลยได้เลยค่ะได้เลยได้เลยได้เลยค่ะ วันนี้เซอร์ไพรส์มากนะคะคิดถึงอยู่นานนะคะคิดถึงตลอดนะว่ามีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนะคะที่เคยสอนแล้วเนี่ยได้ดั่งใจคือเอาประสบการณ์จากโรงเรียนไปใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านกิจกรรมทางด้านประสบการณ์ตรงนะคะได้หมดเลยภูมิใจมากๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> จริงๆสำหรับอาจารย์กุลนิษฐ์เนี่ยนะคะตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ย สนิทกันเนาะมีความรู้สึกเหมือนอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์นะแต่เหมือนคนในครอบครัวแล้วก็เป็นอาจารย์คนแรกที่เห็นแววเพราะหนูทำกิจกรรมตั้งแต่ม.1 เลยเนาะ
ใช่
จำได้ตอนเรียนอาจารย์ถามใครอยากจะแข่งแอโรบิกปีนี้ ยกมือก่อนเลยอาจารย์เขายังไม่ได้เลือกเลยหนูก็ยกมือก่อนแล้วหนู
ยกมือคนแรกพอเราเดินเข้าห้องเนี่ยเรามองแล้วว่าคนนี้ต้องได้คือแววในเรื่องของการแสดงเนี่ยออกมาตั้งแต่คือมันเหมือนกับติดตัวเข้ามาพอเรามองปั๊บเนี่ย
<laughs>
สื่อได้เลยนะคะสื่อได้เลยว่าเขาจะต้องมีทักษะนะคะในการ ที่จะ present ตัวเอง
แล้วชมพู่รู้สึกไงหลังจากที่เรายกมือไปแล้วแล้วคุณครูเลือกเราให้เป็นนักเต้นของโรงเรียน
หนูว่ามันใช่ มันคือสิ่งที่หนูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หนูมาที่นี่หนูจะมาทำกิจกรรม จริงๆนะ เพราะว่าตอนก่อนที่หนูจะมาเรียนที่เนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูแบบเป็นเด็กไม่ค่อยใส่ใจอะไรอะเล่นๆไปวันๆ แต่พอมาคิดได้ตอนประมาณป.5 ป.6 ว่าเฮ้ยชอบในทางกิจกรรม พอเรามาอยู่โรงเรียนเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เป็นกิจกรรมอะเราอยากทำ สวดมนต์นั่งเรียนก็เอาเป็นดีเจก็อยากจะเป็น พอเขามีแข่งขันแอโรบิกเอาเลย ก็ชูมือเสนอตัวเองเลยว่าอยากทำก็แล้วคิดว่าเราอะทำได้ แล้วจะดีอาจารย์ก็เห็นแววว่าน่าจะทำได้ก็เลยจับเรามาฝึก
ใช่
แล้วก็มีแววจริงๆนะอาจารย์หนูเก่งเนาะ
มีแววทุก ชมตัวเองป่ะ <laughs>
พอสมัครเข้ามาแล้วเขาทำได้ดีไหมฮะ
ทำได้ดีทุกท่าที่สอนไปปั๊บสเต็ป1 2 3แล้วเขาจะได้เป็นคนแรก
ปีนั้นปีแรกหนูแข่งได้อะไรอ่ะ
รางวัลชมเชย
ได้ชมเชยเนี่ยปีแรกได้ชมเชยแต่รุ่นพี่เราได้ที่หนึ่งป่ะคะแข่ง 2ทีมได้รางวัล2ทีมเลย
ได้ชมเชย ได้ที่ 1ใช่ปีนั้นจำได้ปีนั้น ค่ะ
ชมพู่ไปแข่งมาหมดกี่ครั้งครับ ที่เรียนที่นี่ครับ
หนูนะแข่งทุกปีเลยตั้งแต่ม.1
ทุกปี
ม .2 ม .3 จนไปอยู่ปวช.ก็แข่งอีกไปตั้งทีมอีกตั้งทีมมาแข่งกับอาจารย์ตัวเอง
ม 2 ม 3 แข่ง <laughs>
<laughs> เอาท่าขโมยท่าไปด้วย แข่งตลอดเลยค่ะจน
แต่ตอนนั้นปีนั้นที่ชมพู่ไปปีของเทคโนได้ที่1นะ
คุณครูก็จะให้กำลังใจอะไรเราก่อนขึ้นเวทีมั้ย
นี่อาจารย์ก็จะบอกว่า จะแพ้ชนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำดีที่สุดแล้วคือถ้าลูกศิษย์แพ้ ครูก็บอกไม่เป็นไรด่ะครูก็ร้องไห้ด้วย ร้องไห้ด้วย <laughs> เห็นลูกศิษย์ร้องไห้ไม่เป็นไรแล้วลูกแต่พอชนะก็ดีใจด้วยอะไรอย่างนี้
คือทุกครั้งที่ออกเต้นเนี่ยทั้งครูทั้งนักเรียน เหมือนกันนะคะช่วงที่เด็กกำลังจะขึ้นเราก็ลุ้นนะคะเราก็ลุ้นเราก็ทำลูกตื่นเต้นจะตื่นเต้นมากกว่าคนแข่งซะอีกแต่คือเราจะไม่แสดงออกถ้าเราแสดงปั๊บเนี่ยคือเขาก็จะหมดกำลังใจเพียงแต่ถึงเวลาปั๊บทำให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้และผลงานเราจะไม่หลุดแน่นอนจะให้กำลังใจเขาเสมอผลงานก็จะไม่หลุด ทำให้ดีที่สุดมองเขาอยู่ในทีวีแล้วก็มองกันทุกครั้งที่เจอทุกครั้งที่เห็นไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนภาคภูมิใจตลอดนะคะนี่คือเป็นตอบได้คำตอบเดียวว่าภาคภูมิใจมากๆเราเนี่ยอยู่กับเขาแล้ว เหมือนกับลูกเหมือนกับหลานตลอด ผูกพันตลอดถึงจะไม่ใช่อยู่ในครอบครัวเดียวกันแต่ก็คือเหมือนกับครอบครัว <laughs>
ไม่เอาสิไม่เอาสิ
นะไม่เอานะคะ รักเขาอะไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ
<laughs>
ตอบได้ว่าผูกพันแล้วก็มีส่วนลึกๆในหัวใจคือเหมือนกับคนในครอบครัวตลอด
ก็ขอบคุณที่ เห็นแววหนูขอบคุณที่รักแล้วก็เอาใจใส่เอ็นดูตลอดเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆความรู้สึกหนูนะเหมือนแบบ ไม่ใช่แค่ลูกศิษย์คนนึงอ่ะเหมือน เป็นคนในครอบครัวเหมือนมีอะไรก็ปรึกษาได้ตอนม.2 จะขึ้นม.3 เริ่มโตเป็นสาวก็พยายามแบบ หาคนที่จะคุยด้วยอะไรเงี้ยก็มีอาจารย์เนี่ยเป็นแบบเหมือนคนที่คอยคุยคอยปรึกษาคอยแบบเป็นเพื่อนหาทางแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณที่ไม่ลืมหนูนะคะ
รักเสมอ
รักอาจารย์เหมือนกัน
นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ยังไม่ลืมระลึกถึงอยู่ และสิ่งที่ชมพู่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดขอให้ชมพู่รักษาความดีตรงนี้ตลอดนะคะให้อยู่คงทนและชีวิตชมพู่ก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะคนเราถ้าไม่ลืมบุญคุณคนความรุ่งเรืองมันก็จะเกิดกับตัวเราเองนะลูก
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ เอาล่ะวันนี้อิ่มแล้วค่ะเจออาจารย์เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อเนาะวันหลังแล้วก็เดี๋ยววันนี้หนูแอบไปหาอาจารย์ท่านอื่นก่อนยังอยู่อีกหลายท่านใช่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะค่ะ
เดี๋ยวต้องไปคุยกับอาจารย์อีกหลายท่านเลยค่ะศิษย์รักอาจารย์ต้องคิดถึงเราเยอะๆไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะ
โชคดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมคะและกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนะคะนอกจากการเต้นแอโรบิกแล้วเนี่ยก็มีการร้องเพลงค่ะที่ชมพู่ชอบทำมากแล้วก็อาจารย์ท่านนี้แหละค่ะชื่อว่าอาจารย์ประนตเป็นอาจารย์ที่สอนเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เป็นคนที่เห็นแววในตัวชมพู่เหมือนกันอาจารย์จะเป็นคนช่วยสอนในเรื่องของตัวโน้ตดนตรีแล้วก็การออกลมวันนี้ค่ะ แอบมาเซอร์ไพรส์ในห้องสอนดนตรีเลย อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตกกระใจไหมคะ
ตกใจครับ <laughs>
มาเยี่ยมมาเยียนอาจารย์ค่ะ
จ้ะดีใจดีใจ
คิดถึงอาจารย์
ลมแห่งความคิดถึงพามา
อันนี้ ลอยไปคิดถึงพามาอุ้ยอาจารย์กำลังสอนอยู่เลยเหรอคะ
ครับพอดีวันนี้มีคลาส
อ๋อ มีคลาส ไฮโซ
ทันสมัยแทนสมัย
ทันสมัยขึ้นสมัยหนูเรียนไม่มีนะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เธออยากหวนรำลึกอีกครั้ง นั่นก็คือการร้องเพลง ในตอนนั้นครูประนตแสงไพบูลย์ครูสอนดนตรีก็เป็นผู้ให้โอกาสเธอได้แสดงความสามารถในการร้องเพลง และพาเธอร่วมวงดนตรีออกไปแสดงตามงานต่างๆ ซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้เธอมีโอกาสได้เข้าสู่วงการบันเทิง
และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี เดี๋ยวว้ายอาจารย์สวัสดีค่ะ
และครูอีกท่านที่เธอรักและผูกพันนั่นก็คือ ครูกรฤทธิ์ประเสริฐสุข ครูสอนพละศึกษา แต่ครูมีความสามารถในด้านดนตรีด้วย จึงได้ร่วมไปแสดงดนตรีกับครูประนตเธอจึงสนิทกับครูทั้งสองท่านเป็นอย่างมาก
อาจารย์ประนตก่อนละกันอาจารย์เป็นคนเห็นแววหนูคือเป็นอีกหนึ่งอันที่ไม่รู้อาจารย์เห็นแววหรือหนูก็เสนอตัวอีกนั่นแหละ <laughs> เหมือนแอโรบิกเลยเหมือนแอโรบิกเวลาอาจารย์ถามว่าใครอยากแข่งหนูก็ยกมือก่อนอันนี้พอแข่งร้องเพลงรู้สึกว่าหนูก็เสนอตัวก่อนนะ
ใช่
หนูก็มาบอกอาจารย์คะหนูร้องเพลงได้ใช่ไหม
เราได้เห็นแววเสียงของเขา นะครับแล้วก็จากพลังอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเรามาลองฝึกตามขั้นตอนของการร้องเพลงไปแล้วนะครับพอเห็นส่วนนี้ปุ๊บเราก็พยายามส่งเสริมผลักดันให้เขามีประสบการณ์แล้วก็พาไปสู่เวทีข้างนอกของการประกวดอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับจากประสบการณ์ตรงนั้นสะสมมามากขึ้นมากขึ้นก็จะกลายเป็นชมพู่ณปัจจุบันนี่แหละครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มีเมื่อก่อนเรามีเวทีที่จตุจักรกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เราไปแสดงกันนะครับแล้วเมื่อก่อนเราก็มีเครื่องเสียงเองมีดนตรีเองเราก็เอาไปแสดงแล้วก็ดึงตัวเขามาอยู่ในทีมงานด้วยกันแล้วก็ขึ้นสู่เวทีแล้วจากตรงจุดนั้นเองซึ่งเราไปเจอใครที่
นายโยง
นายโย่ง
เวทีสร้างชมพู่ก่อนบ่ายนะ
นะฮะ
โดยที่มีอาจารย์พุทธกับอาจารย์มนุษย์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า background อยู่เบื้องหลังนะเป็นทีมของวงดนตรีแล้วก็ไปเล่นไปโชว์ฝึกประสบการณ์ตอนนั้นเราร้องพิธีกรด้วย
ครับ
entertain ด้วยจนไปเจอนายโยงเวทีนั้นก็เลยกลายเป็นชมพู่ก่อนบ่ายทุกวันนี้
ครับ จากตรงจุดนั้นได้ที่เขาดึงเข้าสู่วงการบันเทิงเข้ามานะครับ
การประกวดร้องเพลงครั้งไหนของชมพู่ที่ทำให้ครูประทับใจมาก
ไประยองนะครับงวดนั้นเนี่ยนักร้องเราเนี่ยเสียง เหมือนค่อนข้างจะไม่สบายอะนะประมาณนั้นแต่ไอ้ด้วยความเลยเราต้องสู้อะเนาะ
ค่ะ
แหบขนาดไหนเราก็ต้องเอาให้ชนะให้ได้แต่นั้นไม่หมายถึงว่าเป็นสิ่งสำคัญแต่หมายว่าเขาต้องอดทนต้องอะไรเงี้ยไปต่อสู้กับเพื่อที่จะเข้าการแข่งขันนี่แหละนี่คือเราเห็นใจตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดสุขภาพไม่ดียังต้องไปสู้เวทีกับเราอย่างเงี้ยครับ
เสียงแหบจำได้ตอนนั้นเสียงแหบแล้วก็ไม่สบายแล้วก็เพลงที่เราเลือกร้องเนี่ยมันใช้เสียงเยอะและสูง
สูง
มันก็จะไปไม่ไหวแล้วคู่แข่งแบบโอ้โห หนูไม่ค่อยเก่งเวทีนะตอนนั้นน่ะแต่หนูว่าคนที่มาประกวดตอนนั้นที่เราเจอแต่ละงานเนี่ยเจนเวทีทั้งนั้นเลยอ่ะพร็อพเต็มใส่เสื้อผ้าหน้าผมมาพร้อมคนดูแลเต็มที่แต่หนูยังแต่งตัวเบ้อเบ้อบ้าบ้าไปประกวดอยู่เลยอะขี้เหร่ก็ขี้เหร่
ก็เหมือนแบบบ้านนอกเข้ากรุงทำนองนั้นใช่ไหม
มันนอกมากหนูจำได้เลยหนูใส่เสื้อลายดอกสีชมพูเปิดไหล่อย่างนี้แล้วก็กางเกงสีดำรองเท้าผ้าใบส้นหนาๆเนี่ยสวย <laughs> สวยสุดแล้วไปประกวดมาย้อนดูนี่โอ้โห ก็ดีก็สมควรแล้วที่ไม่ติดนะคะ <laughs> แต่มีความพยายาม
นี่ไงคือเราได้ใจตรงนี้แหละครับ ถึงแม้เขาจะเจ็บป่วยก็ถ้าคือว่าเราสมัครแล้วเราต้องไปแล้วล่ะณเวลานั้นนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ย คิดว่าตัวเองร้องเพลงดีแล้ว เนาะใหม่ๆหนูจะก็รู้สึกว่าหนูร้องเพลงเพราะนะหนูร้องเพลงดีแต่ในหลักของการร้องเพลงจริงๆอาจารย์จะเป็นคนดูออกว่ามันยังไม่ใช่ตรงนี้มันยังไม่ถูกตรงนี้ยังไม่ถึงหลักการร้องที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้อาจารย์ก็จะสอนเทคนิค ให้หนูเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อ ร้องเพลงที่ดีมันลมต้องปล่อยอย่างนี้เหรอคะ มันต้องเก็บลมอย่างนี้เหรอ อ๋อมันทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นชอบมีคนถามว่าเรียนร้องเพลงมาหรือเปล่าทุกวันนี้เวลาได้ยินหนูร้องเพลงเนี่ยผู้เรียนร้องเพลงมาใช่ไหมเนี่ยหนูก็จะบอกว่าหนูไม่เคยเรียนร้องเพลงแล้วก็หลายๆอย่างเทคนิคการร้องเพลง สอนในเรื่องของ การ entertain คน เมื่อก่อนขึ้นเวทีอย่างที่บอกว่าหนูก็จะพูดไม่เก่งไม่เหมือนทุกวันนี้นะเป็นคนพูดเก่งข้างล่างเป็นคนจัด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 ไปตามเรื่องตามราวแต่ให้จับไมค์พูดจริงๆอ่ะไม่ได้เรื่องอ่ะอาจารย์ทั้งสองคนนี่แหละก็จะคอยบอกว่าพูดอย่างนี้สิลองพูดเข้าอย่างนี้ดูลองส่งให้คนนี้ดูรับส่งกลายเป็นอาจารย์มีไมค์ตรง คีย์บอร์ดก็พูดส่งให้หนูหนูพูดส่งให้อาจารย์
รับมุกกัน
รับมุกกันกลายเป็นการฝึกเวทีวันแรกที่หนูไป test เข้าวงการของก่อนบ่ายเนี่ยหนูคงไม่มีความกล้าแล้วก็ไม่มีความพร้อมในตัวที่จะไปทำให้เขาเห็นว่า มันมีของ หนูจำได้หนูไป test แล้วหนูก็นึกสิ่งที่อาจารย์สอนมาทุกท่านสอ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 นทำออกไปให้เขาเห็นได้ดีที่สุดไม่กลัว entertain ได้ดี อาเป็ดเขาเลยพูดมาคำหนึ่งว่าวันนั้นที่หนูไป test นะบอกไอเนี่ยมันมีของ
อืม
และหนูก็มีของจากอาจารย์ทั้งสองคนนี้แหละต้องขอบคุณด้วยนะคืะ
อืม อืมอ ม
ก็จาก เริ่มแรกเลยที่ได้สอนชมพู่เนี่ย นะแล้วก็ได้พูดกล่าวตักเตือนหรือว่าได้แนะนำเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าชมพู่เหมือนลูก
อือฮึ
นะจนณปัจจุบันเนี้ยก็ความรู้สึกนี้ยังมีเหมือนเดิมก็คือว่ามีความห่วงใยมีความรักในตัวชมพู่ที่ชมพู่เป็นเด็กดีแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนทุกอย่าง จนกระทั่งณปัจจุบันที่ชมพู่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะอาจจะยังไม่สูงสุดหรือตามที่เรามุ่งหวังไว้แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่ในการทำงานหรือว่า ในสังคมของเราเนี่ย
อือฮึ
มันทำให้ครูมีความภูมิใจที่ว่าเด็กคนหนึ่งซึ่งเราเคยบอกแม้แต่คำแรกที่เราสอนเนี่ยเขาเอาคำพูดที่เราสอนไปใช้เอาไปปฏิบัติแล้วก็ ครูเคยพูดกับชมพู่ครั้งหนึ่งก็บอกว่า ครูเชื่อมั่นว่าในสิ่งที่ครูสอนไปเนี่ยแล้วชมพู่นำไปปฏิบัติเนี่ยมันจะทำให้ชมพู่นั้นประสบความสำเร็จ ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ยังมีเสมอ
อืมค่ะอืม
รู้สึกไงครับที่วันนี้ศิษย์เก่าคนนี้ได้กลับมาหาคุณครูอีกครั้งหนึ่ง
ก็จริงๆแล้วเราคิดถึงเขามาโดยตลอดนะครับ
อืม
ก็ไม่ว่าเขาจะออกรายการอะไรที่เป็นตัวเขาแสดงกันมาว่าเราก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษเพราะนี่คือเหมือนกับเป็นผลผลิตจากตัวเราที่เราได้สร้างเขามาครับ
อุ้ยเป็นผลผลิตจาก
ผลผลิตหมายถึงว่าเราสร้างเราสอนมา
เออ โอเคโอเคค่ะ
การเจอคุณครู
ก็ ดีใจนะที่ได้เจอชมพู่อีกครั้งหนึ่งนะก็เหมือนอย่างอาจารย์ปนดอ่ะก็คือคิดถึงตลอดเวลานะแล้วก็
ค่ะ
ภูมิใจทุกครั้งที่ได้มีการพูดคุยแล้วก็มีคนเอ่ยถึงชมพู่เนี่ยก็จะบอกว่าตัวชมพู่เองนะก็ตั้งแต่สมัยเรียนนะจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยชมพู่ยังเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิมนะเป็นเด็กที่น่ารักเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะในฐานะที่คลุกคลีในเรื่องของดนตรีเสียงเพลงหนูก็รู้มาว่าอาจารย์ทั้งสองคนเนี่ยมีนักร้องประจำใจสุรพลสมบัติเจริญนี่อาจารย์ประนตแม่ไม้เพลงไทยมาฝากอาจารย์ประนตค่ะเอาไว้ฟังแล้วจะได้นึกถึงหนูนะขอบคุณค่ะ
อืมโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุขกันเถอะเราจ้าจ้าจ้าสอบไปทำไมจ้าจ้าจ้าคุณแจ้ดนุพลแก้วกานี่ก็เอามามอบให้อาจารย์ประพลนะคะไว้ฟังจะได้นึกถึงหนูเหมือนกันขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ สมัยเรียนนี่ร้องเพลงของคุณแจ้เพลงแรก
ใช่เวลาไปออกงานอาจารย์ชอบร้องเพลงพี่แจ้ หนูก็มีพวงมาลัยมา มอบให้อาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์ประนตก่อนแล้วกันนะคะ
อืม อ่า อืม ก็ขอให้ลูกนะเราคิดว่าเรารักเหมือนลูกนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้รักษาความดีแล้วก็สิ่งที่ได้สร้างความดีมานะครับ เป็นสิ่งที่ติดตัวตลอดไปนะครับและเชื่อเถอะว่าทุกคน ไม่มีใครลืมชมพู่ได้นะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ
ก็ตราบใดที่กุหลาบยังไม่ไร้หนามคุณงามความดีที่ชมพู่ได้สั่งสมไว้นะสิ่งทุกอย่างที่ครูได้สอนเนี่ยครูเชื่อมั่นว่าชมพู่ก็จะสามารถที่จะนำไปปฏิบัติแล้วก็ ทำให้ตนเองนั้นประสบความสำเร็จนะเหมือนนับจากปัจจุบันนี้ที่ครูยังเป็นกำลังใจนะก็ขอให้ลูกสาวคนนี้โชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จต่อตลอดไป
ขอบคุณค่ะ สาธุสาธุสาธุ
ถ้าไม่มีครูทั้งสองท่านในวันนี้ คงไม่มีนักแสดงหญิงที่มีความสามารถรอบด้าน ที่ทุกคนเรียกเธอจนติดปากว่า ชมพู่ก่อนบ่าย
ตอนนี้ก็กำลังจะไปหา อาจารย์ชุลีนะคะสอนคณิตศาสตร์ชมพู่ ไม่ได้เจอเลยอะค่ะนานมากตั้งแต่เรียนจบจนบางทีกลับมาไหว้ครูที่โรงเรียนปีแรกๆอะค่ะอาจารย์ชุลีก็ชิงลาออกไปซะก่อนด้วยความที่แกเป็นเพื่อนแม่ พอแม่มาสมัครให้ลูกเรียนที่นี่เนี่ยก็ฝากฝังเลยว่าดูลูกฉันด้วยนะอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกัน ก็เลยจะอยู่ในสายตาของอาจารย์มาโดยตลอดก็คือจะคอยดูเราก็ทำตัวดีมาโดยตลอดเพราะว่ามีอะไรเผื่อเดี๋ยวอาจารย์ไปรายงานแม่เรา <laughs> เราจะได้ไม่โดนตี
ครูท่านต่อไปที่เธออยากพบ นั่นก็คือ ครูชุลีโรจนะ ครูสอนคณิตศาสตร์ แต่เดิมท่านเคยสอนที่โรงเรียนประภัสสรวิทยา แต่ท่านได้ย้ายไปสอนที่โรงเรียนชนราษฎรอำรุง จังหวัดชลบุรี เธอจึงออกเดินทางไปพบครู และตั้งใจจะทำให้ครูประหลาดใจด้วย เพราะครูทราบเพียงว่าทีมงานจะมาขอสัมภาษณ์เท่านั้น
สร้างความสนุกสนานร่าเริงให้กับเพื่อนๆเฮ้ยใครอะ เฮ้ยผู้จริงๆป่ะโอ๊ย ดีใจมากเลยคิดถึงเช่นเดียวกันคิดถึงเช่นเดียวกันลูก ขอบคุณมากเลยลูก
สวัสดีค่ะ
ขอให้หนูประสบความสำเร็จลูก
คิดว่าหนูไม่มาแล้วสิ่
ใช คิดว่าไม่มา
อาจารย์กุลนิดหลอกเป็นไรไม่สบายเหรอ
ไม่สบายพอดีแต่ดีใจนะ
อืม
ดู
นี่
ทุกรายการของหนูหมด <laughs> ติดตาม
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เจอนานมาก
ใช่สวยขึ้นด้วยเราอะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ภูมิใจในตัวเขาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเขาก็เป็นเด็กที่ถ้าไม่รู้อะไรเขาจะถามเลยนะคะแล้วก็มีอะไรก็จะวิ่งมาหาเราก่อนครูคะครูคะเป็นอย่างนั้นค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะในห้อง คนนี้เขาจะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆได้นะคะ
<laughs>
แล้วครูจะบอกเขาเสมอว่าถ้ามีอะไรให้มาหาคุณครูเขาก็เชื่อฟังมาหาทุกครั้ง <laughs> ไม่ว่าจะเรื่องอะไร
มาหาบ่อยไปด้วยค่ะครูบอกไม่ต้องมาตลอดก็ได้ มาหาตลอด
ใช่ สมัยเรียนนะคะเวลาทำมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทำกระทงนะคะนี่เขาจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยพอได้รู้ปั๊บห้องเราจะแพ้ไม่ได้ต้องไปหาวัสดุอะไรก็แล้วแต่คนอื่นเขาจะทำเป็นแบบว่าใบตองอะไรเงี้ยนี่ก็จะหัวดัดแปลงเอากระหล่ำปีมาทำเป็นกระทงบ้าง นะคะแล้วก็ เอากีบนะคะกีบแล้วจับจีบเป็นกระทงก็ได้รางวัลชมเชยนะ
ได้รางวัลค่ะ
รู้สึกจะได้รางวัลชมเชยในความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็กิจกรรมห้องเวลาปีใหม่จะมีการแสดงทุกห้องทุกห้องจะต้องแสดงครูไม่ต้องเลยเขาจะเป็นคนที่แบบรวมเพื่อนเลยคือถามว่าเรียนเก่งที่สุดไหมก็ไม่เก่งแต่เป็นเด็กที่รู้จักทำกิจกรรมรู้จักช่วยเหลือรู้จักมีความกตัญญูรู้จักเอาใจเพื่อนๆนี่คือสิ่งนี้ อยู่ในตัวเขาหมด
อืมค่ะ
คุณครูเป็นยังไงบ้างในสายตาเราอะครับ
หนูว่านะคุณครูทุกคนก็ดุหมดแหละมีความดุในตัวหมดแต่ก็จะตายชมพู่อีกเหมือนกันก็พยายามจะจับจุดว่าทำยังไงครูจะไม่ดุก็เอาความทะเลนความขี้เล่นของเราเนี่ยใส่เข้าไปเวลาครูจะดุก็ง่วงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ใช้ลูกอ้อนเข้าไป
ใช้ลูกอ้อนใช่
ใช้ลูกอ้อนกับใช้ความเป็นลูกเพื่อนแม่ <laughs> ก็จะอ่อนอ้อนไปเรื่อยเปื่อยจากแข็งแข็งก็จะเย็นลงเบาลง
ใช่ใช่
และอย่างรุ่นหนูไม่ค่อยดื้อกันเนาะ
ไม่ค่อยดื้อค่ะเด็กรุ่นนี้กลับกลายเป็นเด็กที่อาจจะมีเพราะว่าอาจจะมีแบบเขารวมกลุ่มเพื่อนได้ด้วยไงคะมันเลยทำให้เด็กผู้หญิงในห้องจะไม่ค่อยดื้อ
ใช่หนูว่ารุ่นหนู
ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆเขาจะซนเพราะเขาจะไม่มีแบบเป็นการรวมเพื่อนแต่นี้เขาจะรวมเพื่อนได้ทำอะไรก็ทำทั้งห้องพร้อมใจกันเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูประทับใจเขาครูถึงบอกว่าครูจำไม่ลืมเลยว่าเพลงครูกระดาษทรายที่เขาบอกว่าครูถามทำไมเลือกเพลงนี้เขาบอกว่าครูก็เหมือนกระดาษทรายจริงๆ
อืม
ที่ขัดพวกเขาจากซนให้ดีได้
อืม
เราก็เลยจำไม่ลืมว่าจริง
ได
นี่คือจุดหนึ่ง
้อืม
ถ้าวันนี้จะร้องให้คุณครูฟังอีกสักรอบจะได้ไหม
จำเนื้อไม่ได้แล้วว่า ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่น
ตั้งแต่
แต่ละคำละคายบาดหู
แต่ละคำเลือกคายบาดหู ทุก
ทุกๆคน
คน
ไม่มีใครอยากสนใจครู
ไม่มีใครสนใจครู
ประมาณนี้เวลาก็ร้องจบเพลงเลยก็ช่วยกันร้องอย่าร้องไห้ <laughs>
สิ่งดีๆที่ได้รับจากคุณครูชุลีว่ามีอะไรบ้าง
อาจารย์ก็จะช่วยสอนเรื่องการเรียนแหละอาจารย์ชุลีจะเน้นเรื่องการเรียนกับหนูซะเยอะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นกำลังใจเชียร์เฉยๆแต่ว่าเรื่องเรียนเนี่ยบางทีหนูก็อาจจะเป็นคนแบบว่าอาจจะไม่ได้สมองดีฉลาดมากมายก็ได้อาจารย์นี่แหละเคี่ยวเข็นอันไหนไม่เป็นก็ต้องแบบว่าคนอื่นเขาอาจจะแบบว่าวันนี้มาเรียนบทนี้แล้วเข้าใจเลยเงี้ยแต่ไม่อ่ะหนูจะต้องเซอร์ไพรส์เพื่อนหนูต้องเรียนก่อนเพื่อนหนึ่งบทหนูจะต้องรู้ก่อนแล้วพอรู้ก่อนปุ๊บพอเข้าไปในห้องเนี่ยอาจารย์สอนปุ๊บหนูก็จะตอบอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะตอบอย่างนี้ค่ะเพื่อนก็จะแบบเฮ้ยชมพู่มันเก่งแต่จริงๆหรอกเปล่าไปเรียนก่อนเพื่อน
ใช่ เขาจะแอบไปเรียนก่อน
คือ แอบไปเรียนก่อนหนึ่งบทแล้วก็เป็นคอยเป็นกำลังใจให้หนูเวลาหนูไปแข่งประกวดไปเป็นนักประกวดร้องเพลงมาประกวดเต้นแอโรบิกมั่งก็คอยตามไปเชียร์ลูกศิษย์คนนี้เสมอๆ
ความรู้สึกนะคะครูแบบ ชื่นชมเขาตั้งแต่ตอนแรกแล้วแล้วครูก็มองแล้วว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาไปร้องเพลงที่จตุจักรก็ไปนั่งฟังอยู่นะคะเราก็จะมีความรู้สึกเลยว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเข้าไปอยู่ในวงการดาราเราบอกเลยว่าเด็กคนนี้ต้องไปได้มากกว่านี้เราก็ภูมิใจในตัวเขาแล้วจะบอกเขาเสมอว่าลูกทำดีแล้ว ความกตัญญูลูกจำไว้เลย มันทำให้ลูกประสบความสำเร็จ ถ้าเมื่อไหร่ลูกขาดความกตัญญูตรงนี้นะลูกจะทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จหรอก
ค่ะ
ครูเชื่อว่าหนูมีในตัวลูกมากมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะอาจารย์ค่ะวันนี้หนูมาหาอาจารย์นั้นหนูก็มีของมาให้อาจารย์ด้วยเป็นตัวแทนของหนูเองนั่นก็คือ มะเม่งเอ้ยไม่ใช่ชมพู่ค่ะเป็นชมพู่แทนตัวหนูนะคะนี่ชมพู่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะชมพู่มะเหมี่ยวละกันแดงๆดำๆเหมือนหนูดีเหมือนสมัยหนูเรียนนะให้อาจารย์เอาไว้รักกินแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเสียงแหบเสียงแห้งนะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากลูก
ค่ะมีพวงมาลัยมาไหว้อาจารย์ชุลีนะคะ
ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ขอให้หนูประสบความสำเร็จในทุกด้าน
ค่ะ
สิ่งที่หนูทำดีแล้วขอให้ดีตลอดไป ขอให้พระคุ้มครองหนู
ค่ะ สาธุ
ในวันนี้เธอคงได้ทำทุกๆสิ่งเพื่อย้อนรอยอดีตอย่างที่เธอตั้งใจไว้ เธอบอกกับทีมงานว่าตัวเธอนั้นโชคดี คงน้อยคนนักที่จะได้กลับมาทำอะไรอย่างที่ตัวเองเคยทำในอดีตสมัยเรียน โดยเฉพาะครูที่เธอได้กลับมาระลึกถึงพระคุณท่าน ก็ทำให้จิตใจของเธอนั้นอิ่มเอิบเหมือนได้เติมพลังให้กับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะชมพู่รู้สึกดีใจแล้วก็อิ่มใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาย้อนอดีตวัยเด็กนะคะได้กลับมาโรงเรียนเก่าที่เคยเรียนได้เจออาจารย์ที่เคยสั่งสอนชมพู่มานะคะได้ มีโอกาสทดแทนบุญคุณโดยการกราบอาจารย์ด้วยได้รับพรเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยสั่งสอนประสบการณ์ดีๆ สอนให้ชมพู่เป็นคนดีกล้าแสดงออก แล้วก็ทำให้มีชมพู่ก่อนบ่ายณปัจจุบันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝากอาจารย์คนอื่นๆด้วยนะคะ ที่กำลังสอนลูกศิษย์อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ขอให้ตั้งใจสอนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดชมพู่เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่แน่นะคะ วันหนึ่งลูกศิษย์ของอาจารย์ที่เรียนจบไปประสบความสำเร็จแล้ว อาจจะกลับมาเซอร์ไพรส์กลับมาทดแทนบุญคุณอาจารย์เหมือนอย่างที่ชมพู่ทำก็ได้นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะชมพู่ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ